สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาเล่นเกม Operation Yellow นะคะหรือปฏิบัติการสีเหลืองนั่นเองค่ะชื่อแปลกๆเนาะวันนี้ขอไม่เปิดกล้องนะเพราะว่ารู้สึกว่ากล้องแม่งบัง UI พวก UI แถบอะไรพวกนี้ในเกมแล้วมันแบบไม่อะไรวะไม่แบบไม่สวยเลยนะคะประมาณนั้นนะคะแล้วก็เข้าไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะดูหูดูดิ UI เขาทำสวยอ่ะมันแบบไปตามเมาส์เลยแล้วก็เราจะไม่พูดมากนะคะเราก็จะไปเล่นโซโล่กันเลยค่ะ สวัสดีตอนบ่ายด็อกเตอร์ขอบคุณที่ก้าวเข้ามาในคลินิก เหมือนเราต้องมาปฏิบัติภารกิจอะไรสักอย่างนะของอีด็อกเตอร์ dispose all evidence rewrite ให้เราไปทำอะไรหลักกับหลักฐานนี่แหละเนาะ3อย่างกี่อย่างไม่รู้ไม่ได้อ่าน ที่มันให้เราก็คือให้ทำก็คือให้เราแบบสำรวจ familiarize yourself with movement familiarize yourself with your movement อ๋อให้เราไปหาอ๋อให้เราไปโรงงานก่อน เปิดไม่ได้ Turn back Turn back อะไรก่อนหนู มันบอกให้หันหลังกลับไปอะไรของมันไม่รู้อะ อ่านอีกแล้ว เธอมันให้กูอ่าน burn it all burn it all ให้เผาทุกอย่างอ่ะงั้นกูเผาแม่งเลยกูเผากระดาษมึงด้วยเนาะ disengage แปลว่าอะไรวะ The security system ไฟฉายกาก โอ้ยมาคุยอีกแล้วหรอ ให้กูหากุญแจแล้วก็ storage crate ให้เราแบบทำลายอีกรประตูหรอ อ๋อให้เราทำลายอีกรประตูแล้วแบบก็เข้าไปในโรงงาน อีอะไรอะผีอ๋อ อะไรอะ มันเหมือนแบบตัวอะไรไม่รู้ว่าน่าเกลียดมาก
Explosive devices.
ทำไมกูได้กลิ่นเลยวะได้กลิ่นอ่ะเออเห็นแล้วได้กลิ่นเลยมันเหมือนแบบเชื้อโรคอะไรไม่รู้น่าเกลียดมาก มึงวางตรงนี้เลยเหรอ อุ้ย โอเคเข้ามาแล้ว Seek safety ให้กูกูว่าผีแม่งเริ่มไล่แล้วมันบอกว่าให้เราหาที่ซ่อนให้เราแบบหาพวกที่ซ่อนเลยเพราะว่าจะมีการแบบซุ่มโจมตีนะคะเกิดขึ้นนะคะ อุ้ยอะไรอ่ะ ใครไม่รู้แต่เราจะไม่สนใจเนาะ
Emergency lights.
ซ่อนก่อนกลัวผีมา อุ้ยมึงมี cutscene แบบเนี้ยกูชัวร์แน่
You dumb fool. Very here.
หายแล้วกูไปเปิดประตูส้นตีนอะไรไม่รู้ว่าดูดิเหมือนแบบ
Unless you
อะไรอย่าโตดรอมิ วายใครอ่ะ ปิดก่อน อยู่ไหนวะ ป้า อะไรอ่ะกูเปิดเฮียดีแม่งไม่กินกูเมื่อกี้อ่ะ
Escape security protocol.
เอ้ย ปิดลิปอีดอก เฮ้ย Repair the hint อะไรอ่ะ Repair the hint กูต้องซ่อมเหรอวะ อุ๊ย แม่งมา ปิดอ้าย เรียบร้อยเข้าแล้ว chapter 1อ่ะเพิ่งเริ่ม chapter 1เหรอวะ ไม่รู้ว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะคะ แต่พี่ๆเนาะเพราะเดี๋ยวแม่งยาวแล้วกูเป็นโรคง่วงนอนอีก แล้วกูขี้เกียจตัดคลิปอีก หุยแหลกอะไรวะ ขออนุญาตลดภาพนะคะ คอมหน้าหี่เกิน Find symbol to draw out the first bit ให้กูหาพวกนี้หรอ อะไรให้กู1 1 2 3ไอปริศนานี้นะคะ คือให้เรานะคะกดเลขตามที่มันเรียงเอาไว้ค่ะ เช่น IV นะคะ แล้วก็จะไปกด IV ก่อน แล้วก็ต่อด้วย II นะคะ กดเรียงตามนี้เลยค่ะ วิธีเล่นนะคะ อันนี้เนาะ อีกระเทย ฉันหาเลข5ไม่เจอว่ะแม่งวางไว้ไหนวะเลข5กูเนี่ย ต้น ห้ามเชื่อลูกตาของตัวเองทำไม Top Secret กูไม่อยากอ่านนะ
Dr. Wellner, the experiment you freed, do your best to stay clear.
มี ตุ๊กตา ด้วย
If you are in danger, use your multi-tool and run.
Access denied. Please update.
ไอ้เธออะไรอ่ะ Access deny ด้วย คุยไหนอ่ะ อุ้ย ได้ห้องหาอะไรไม่รู้ว่าอันนี้กูไม่รู้ไม่เคยมา ไฟฉายคุย กูว่าตอนนี้กูว่ากูเปิดประตูเรียบร้อย อ๋อมีให้เราซ่อน มีก็มีตู้ให้ซ่อนนี่หว่า ไอ้เธออะไรก่อน
This is the last time
กูโดนอีกแล้ว
my voice for a while. I am the captain of my soul.
อีปะ โอ้โหบางกวนตีน กวนตีนอะ โอ้โหแม่มึงอะหน้าจอกระพริบทำหาอะไรก่อนไอ้เฮียแม่ง objective โผล่มาทีแม่งกูนึกว่าผีจะแดกกูค่ะ มีให้ซ่อนโอเค มาไม่ได้มาไม่ได้เห็นไหม
Access granted.
พี่เราไม่รู้ว่าจะเล่นตรงนี้ผ่านหรือเปล่านะ อะไรแม่งใหม่เลยย่า รอดค่ะ Find disable void terminal to activate it ให้กูปิด มันบอกให้เราปิดอะไรไม่รู้พี่ แม่ อีดอก อยากจะบอกว่าไม่ได้ใส่หูฟังนะคะพี่ๆนะคะมันก็เลยจะเป็นแบบนี้เนาะ มันให้กูทำอะไรมันให้กูปิดตรงไหนวะให้กูหาแล้วกูปิดแล้วกูแต่กูหาไม่เจอเลยอ่ะ อ๋อปิดแบบนี้ โอ้โหปิด
Has been disabled.
ให้กูปิดอันเนี้ย7เครื่องอะนะ
Be disabled to arm the
ไอ้เธอ โอเคเดี๋ยวพี่ๆขอ speedrun นะคะแม่งเสียเวลามากเนี่ย
Access denied.
Deny แม่มึงอีกระเทย มัน access deny อี ระบบโรงงานอีดอก
Terminals are now
แม่ เดินมาเช็คกูปิดเสร็จเดินมาเช็คเลยเลยอีเหี้ย เร็วๆอีดอก เฮ้ยเป็นไรเป็นไรอ่ะ ยา เหลืออันสุดท้ายค่ะเหลืออันสุดท้ายค่ะกูไม่กลัวมึงแล้วกูหาอันสุดท้ายเจอแล้วกูก็จะออกจากที่นี่ค่ะหนีเพราะอีเล็บดำ อุ๊ยเจอแล้ว อย่ากูเจอสุดท้ายแล้วกูขี้เกียจหา
All tanks are now disabled.
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ยากสุดแม่งกูว่าถ้ากดปุ่มเขียวไม่ให้กูรออะไรสักอย่างแล้วแม่งก็ให้กูอยู่ในห้องค่ะ
EMP has been activated. A large amount of electricity shortly.
โอ้โห วูบวาบ
Access granted. Access.
โอ้ยกูทำอะไรอ่ะ Purge all task the facility กูทำ อีดอกมึงมันให้กูทำอะไรไม่รู้เนี่ย Purge all tank
All DNA has been purged and all records have
โหมึงมืดก็มืดอีเหี้ยห้องอะไรของมึงวะ ห้องอะไรไม่รู้มืดมากเลยอ่ะ ไอ้ดอก กระเทย กูง่วงนอนเนี่ยกูเล่นจนง่วงแล้วขี้เกียจตัดคลิปแล้วเนี่ย
Access granted.
This will be you will have high enough access to detonate both the testing center
Access denied.
and the
Please
Access deny deny
lab.
upgrade your multi.
มึง deny อะไรของมึง deny เธอมัน deny
So I'll ask that you
กูจะไปยังไงอ่ะ มันชี้ไปนู่นอ่ะแล้วกูให้ไปตรง
Access denied.
แล้วมึงให้กูไปตรงไหนอ่ะ
Upgrade your multi.
มันมีทางไปตรงนู้นอีกเหรอ ที่เปิดจะปิด
Access denied. Please upgrade your multi-tool.
Access deny กูเบื่อที่จะอยู่กับอีดอกนี่แล้วเนี่ย รีบโบกเข้าไม่ได้จะเข้าอ้าวอีดอกอีตูดดำแม่งติดอีก ไม่ได้อีดอก ไปหาหมอจัดฟันก่อนค่ะเจ๊ ห้องแก๊ส ยังไงกูก็ต้องไปได้ ถ้ากูเปิดไม่ได้กูจบคลิปแค่นี้แหละอีที่กูไม่เล่นต่อหรอกอีดอก
Access denied.
Access denied
Please upgrade
Siri
Access denied.
AI อยู่เลยอี ดอก
Please upgrade your multi-tool.
อีห่าก็มีแค่นี้นะคะ เกมนี้นะกูไม่เล่นละค่ะอีดอก ดูผีค่ะ อูน่าอุบาทมากเลยค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ